คุณดีนครับเมื่อกี้คุณบอกว่า คุณมีทีมงานประมาณ12คนแล้วก็ทำรายการหลายรายการมากคือผมแล้วก็ ที่บ้านทางบ้านเขาอยากรู้เหมือนกันว่าคุณได้รายได้ของการทำ YouTube ต่อเดือนเท่าไหร่ครับคุณดิน เนื้อเด้งเลยอ่ะดูดิ
ระวังระวังระวังอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะแต่ว่า ตอนนี้ผมสนิทกับเจ้าของร้านแล้วแหละมาบ่อยมาก
ครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากินร้านประจำของบังดีนนะครับเป็นร้านเด็ดที่บังดีนแนะนำให้มากินเนาะใช่ไหมครับ
โอเคใช่ครับ
โอ้สายเข้าครับแป๊บนึงครับ
ฮัลโหลครับ
<laughs> สายเข้าแป๊บนึงครับ
ยอมัน
เอาธุรกิจเยอะนะครับกว่าจะได้ผมบอกเลยนะกว่าจะได้คิวบังดีนี่คือ
โอ้ทำไงดีวะ
ยากมากนะครับช่วงนี้เขาไปเที่ยวเยอะมาก ผมก็คือโชคดีมากได้คิวบังดีนะครับ บังดีครับทำไมถึงเลือกร้านนี้ครับ
อะ
ทำไมถึงเลือกร้านนี้ทำไมถึ
ทำไมถึงเลย
งชวนพวกผมมากินร้านนี้
ไม่ได้ชวนมึงมาเอง
<laughs> ขอแบบ
ไม่นี่เป็นร้านเด็ดร้านที่ผมมากรุงเทพแทบจะทุกครั้งอะต้องมากินที่นี่
โอเค ครับ
ใช่ ต้องมากินที่นี่ใช่ครับ
<laughs> โอเค
จะมากรุงเทพต้องมากินที่นี่เดี๋ยวระหว่างที่เรานั่งเดี๋ยวจะได้เห็นอาหาร
เดี๋ยว ร้านชื่ออะไรนะร้านชื่ออะไร
อาใบมา
อาไบมานะครับทุกคน
ใช่ป่ะอาใบมาป่ะ
อาไบมาชื่ออาจจะแปลกๆหน่อยแต่ว่าชื่อเขาอยู่นี่นะอาไบมาแปลว่าอะไรครับ
อาใบมาโคขุน ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวที่มา
อร่อยเนี่ยอร่อยจริงอร่อยจริง
อาไบมาน่าจะเป็นภาษาอุรดุน
A few moments later.
โอ้ย
อุ
นี่ดู
้ย
ยี่ดูยี่
ยี่
เห็นไหม ดูดิ
โอ้โหนี่
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะอี
เกาเหลา
นี่ขาวๆเนี่ยขาวๆ
เกาเหลารวม
ไอ้นี่
เนี่ย ผ้าคีริ้ว
ปลาที่เลี้ยว
โอ้ของจริงทุกคนแล้วก็มี N บวก
พาคีเรีย
N ดูดิ
โอ้โห
เนี่ยของจริง
จริง
นะ
เด็ดเด็ดจริง แต่ผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการตาม YouTube ช่อง Deen Vlog มายังไงครับ
จริงๆเมื่อก่อนผมทำ Barber Shake
ครับ
Barber Shake เนี่ยคือร้านขายชาไข่มุกสมัยเรียนมหาลัย
อ๋อ อืม
แล้วผมอยากจะโปรโมทร้านตัวเองผมก็เลยทำ YouTube
อืม
เพื่อโปรโมทร้านตัวเองใช่
อืม
ไอ้นี่ย้อนไปแบบประมาณ7 ปีที่แล้ว
นานมากสมัยนั้น
ใช่ยุคที่คุณว่าผมอะตอนทำ YouTube แรกๆใช่
อ๋อ ชื่อช่องแรกของคุณชื่อว่าอะไรนะครับเท่าที่ผมจำได้
เมื่อก่อนชื่อ Deen Weekly
Deen Weekly นี
ใช่เมื่อก่อน Deen Weekly
่ มีแรงบันดาลใจจากไหน Deen Weekly อ่ะ
จริงๆชอบอยากเป็น life coach มาก่อน
อ๋อ
ชอบชอนบุรณหิรัน
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อะไร
<laughs> อีกคนหนึ่ง
ใครอีกคนหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ชอนบุรณ ผมชอบผมก็เลยเริ่มทำประมาณปีนึงแล้วก็เลิกทำช่องนั้นแล้วก็มาทำ
โอเค
Deen Vlog ใหม่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นทำ YouTube ใช่ครับ
โอเค
คุณก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณมาถามผม
ผมรู้แต่ว่าผมอยากแต่ว่าคนดูเขาไม่รู้ไงครับ
โอเคโอเค
ผมก็เลยต้องชงให้คนดูคนดูอยากรู้อะไรเมนด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบเดี๋ยวผมถาม
ต่อ
EP 2
บังดีนให้ EP 2
ผมเริ่มทำ YouTube พอตอนนั้น
โอเค
พอทำเสร็จปุ๊บ มันปังกว่าการทำชาไข่มุกอ่ะผมก็ปิดชาไข่มุก
อืม ก็คือทิ้งชายมุกเลย
นะแล้วก็มาทำ YouTube เต็มที่ตอนนี้อาชีพเดียวผมก็ทำ
อ๋อ
YouTube นี่แหละ
ก็คือตอนนี้เคลมได้แล้วว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จขนาดนั้น
โอ้
นี่ดูนี่สมองวัวทอดขมิ้นทุกคน
อือหือ
หยิบมาใกล้ๆอี
สมองวัว
สมองวัวทอดขมิ้นนะตัวนี้
สมองวัวมันกินได้เหรอบัง
เด็ดจริง กินได้ดิอันนี้คือซุปน่องลายใช่ไหมฮะ
โอ้โห
อันนี้มาดู นี่ซุปน่องลายทุกคน
อือหื
ไอ้นี่คือเขาขายราคาไม่แพงอ่ะร้านเนี่ยผมชอบดูดิน่องลาย
อ
คือเขาเป็นปลาทานอ่ะแล้วก็เขาเลี้ยงวัวเอง
อ๋อเขาน่าจะมีแบบฟาร์มเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เป็นธุรกิจครอบครัวไปตั้งข้างหน้าจอเลย มันก็เลยแบบเขาก็เลยขายแบบถูกได้นะนึกออกปะ
อืม
อย่างเนี้ยไอเนี้ยคือเนื้อโหนกนะย
โหนกเหีรอ
โหนกที่มันอยู่ข้างบนคล้ายๆโหนกวัว
โหนกนี่ก็คือโหนกที่อยู่หลังวัวตัวเนี้ยจะเป็นชิ้นส่วนที่อร่อยที่สุดในวัวแล้วก็มันแพง
อ๋อ ครับ แล้วเนี่ย
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้นะครับ
ร้องไห้นี่ก็เป็น
ยีมายีมาใกล้ๆยีมาใกล้ๆเสือร้องไห้
เนื้อญี่ปุ่นนะ
ยี่
เฮ้ย
ดูเสือร้องไห้ ระวังหกระวังหกระวังหก
นี่เอาเนี่ย
เนี่ยดู
นี่ฮะโอ้โห
เนี่ยเนื้อโหนกอย่างเงี้ยปกติน่าจะ200แต่เนี่ยเขาขาย50 บาทไหม
บัง
ถูกมาก
ถือว่าเด็ดนะแต่ว่ายังไม่ได้ลองแค่ดูแค่
เด็ดเด็ด คุณไม่เคยกินเหรอ
ผมไม่เคย
อยู่บนโลโดสโตบะห้อง
คุณไม่เคยกินเหรอ
ผมเคยกิน
คุณเคยมากับผมเลยนี่
ใช่ผมเคยกินแต่ว่าผมมาอยากจะให้ทุกคนอ่ะคนที่ดูอ่ะมาก็เลยตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้ให้ทุกคนดูครับ
ใส่บัวสิ โอเค โอเคอ่ะต่อคุณจะถามอะไรอีก
โอเค แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมีกี่ช่องมียังไงบ้างครับของชื่ออา Deen Vlog ครับ
ตอนนี้มี Deen Vlog ใช่ แล้วก็มี
เห็นผมเห็นมีพอดแคสต์
อ๋อรายการเหรอ
รายการผมหมายถึงรายการ
มันอยู่ในช่องเดียวกันใช่มันก็หลักๆก็จะเป็นช่องเที่ยว
อืม อือหือ
YouTube ผมก็จะเป็นช่องเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศไป
อืม
ดูแบบวัฒนธรรมใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็มันจะมีรายการทุกๆวันพุธก็จะมีรายการ Every Deen Podcast อันนี้ก็จะเป็นรายการ podcast ที่เรา เป็น podcast เกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อืมไป
ตั้งแต่สมัยท่านนบีมุฮัมมัด 1,400 กว่าปีที่แล้วแล้วก็มาเป็นราชวงศ์ไล่เรื่อยๆ
ผมเคยดูผมเคยดู
หัวใจฉลามแล้ว
ผมเคยดูใน Spotify มีนะครับทุกคน
ใช่เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนเล่าพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นพวกเฮียวิทย์อะไรต่างๆเก่งมากเล่าประวัติศาสตร์จีนประวัติศาสตร์ฝรั่ง
ลองไปดู Here with the Standard เออ
ฝั่งครับฝั่งตะวันตกต่างๆแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่าประวัติศาสตร์ฝั่งตะวันออกกลางอ่ะแล้วรู้สึกว่าหลายคนยังไม่รู้ประวัติศาสตร์มันจริงๆมันกว่าสามก๊กนะ
อืมถูก อืม
มันมีการแบบว่าหักเหลี่ยมโหดกันเดี๋ยวจะเล่าหลังจากนี้ไง
โอเคติดตามติดตามตอนนี้มีกี่
ก็เลยรู้สึกว่า
EP แล้วครับพอแคส
น่าจะสนุก ตอนนี้มีประมาณ
12
15 EP แล้วที่ถ่ายนะแต่ยังไม่ได้โพสต์หมด
โอเค ไปดูกันได้นะครับใน Spotify search ว่า Deen
ใน YouTube
Deen Vlog
ดี
ก็ได้
นบล็อกไง
ใน YouTube ก็ได้ YouTube ก็ได้
Deen Vlog เออใช่
2,000 years later.
ทุกคนดูระหว่างที่เราคุยกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู
โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรนะเกาเหลาวะ
อันนี้เกาเหลาอันนี้คือเกาเหลา
อือหื
ไฟหม้อไฟชุดใหญ่รวมบวกเอ็นแก้ว
อ
ยีมาดูตรงนี้นี่
อื ม
มันก็จะมีพวกเนื้อน่องลายเนื้อมันแบบ
สุด
นี่อร่อยมากทุกคนนี่ผมแนะนำนะนี่มาดูเอ็นแก้วตรงนี้
เนื้อ เนื้อเด้งเลยอ่ะดูดิ
นี่เนี่ย
ระวังระวังระวัง
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะแต่ว่า ตอนนี้ผมสนิทกับเจ้าของร้านแล้วแหละ
อ๋อ
มาบ่อยมาก
แสดงว่าคุณมาเกือบเกือบทุกครั้งเลยถ้ามากรุงเทพ
ใช่ใช่
อืม
จริงๆทีมงานผมอะไรจะชอบมากดูดิยี่
อืม
จริงๆสั่งอีกอันหนึ่งไหวไม่พอไหวเงี้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเรายองมาก่อน
ผมบอกแล้วไม่พอ นี่ดู
อ่ะลองชิมลองชิมดูครับคุณดิน
ชามาดูนี่มาดูนี่ นี่คือเอ็นแก้วทุกคนทีมาใกล้ยี
โอ้โห เย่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  ดู
เอ็นแก้วดูเห็นนะ
เงาเงียบเงียบงบเลยอ่ะ
นี่บิสมิลลาห์3 2 1
เห็นคุณชิมแล้วผมอยากจะชิม
นี่แหละ
อืมเป็นไงบ้างครับ
จบเลย
นุ่มไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลยกินเลยกินเรื่อย
เหมือนกินดินน้ำมันอ่ะ
อือหือ
มันนุ่มมันนัวมากเลย
ๆกินน้ำมัน
ดู
จริงเว้ยอร่อย
เอ๊ะ
ดู
มาก
อันนี้คือคำชมเนี่ย
ดึงดึงดึง
อร่อยอร่อยจริง
ดูดึ
นะเชียบลองดูมันนุ่มมากอ่ะมันนัวมากอ่ะ
แบบ อือหือ
นะ
นิ่มมาก
อร่อยนะ อร่อยมากเลย ทำได้ไงวะ
มันมาจากส่วนไหนวะ เอ็นแก้วเนี่ย ขาวัวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืม เด็ดมากครับทุกคน อร่อย
อร่อยจริง
อืม อ่ะ
ต่อเลย
คุณเดน
ครับผม
เท่าที่ผมดูตอนนี้ก็คือคลิปส่วนมากจะไปต่างประเทศใช่ไหม แผน ประเทศต่อไปที่คุณจะไปเนี่ย ประเทศไหนครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้
ช่วงไหนช่วงไหนไอ้ทวีปไหน
ผมอยากจะแหวกแนวหน่อยผมอยากจะไปจีน
อืม โอ้ยจีนเลยเหรอ เอาเรื่องเลยนะ
เนี่ยเอามา
เฮาเลอเฮาเลอ จีนนี่เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่า เหมือน ไม่ค่อยมีคนไปวะถ้าในยูทูบเบอร์มุสลิมอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คิดว่านะ
ทำไมถึงคุณอยากจะไปจีน
จริงๆจริงๆประเทศจีนเป็นประเทศหนึ่งที่ผม list ไว้ก่อนที่ผมจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศอีก
อ๋อมันอยู่ใน
คือ
list อยู่แล้ว
ใช่เมื่อก่อน ผมจะเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าหมายกับชีวิตอ่ะ ผมก็จะเขียนเลยว่าผมอยากจะทำอะไรบ้างตอนอายุเท่าไหร่
อืม
ตั้งแต่20ถึง25ทำอะไรบ้าง 25ถึง30ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะ
ครับ
list ไว้อย่างนี้ แล้วก็มันจะมี
แสดงว่าคุณมีเป้าหมายทุก
ใช่สมัยที่แบบสมัยเรียนมหาลัยแบบไม่มีตังค์เลย
ๆสมัยที่คุณอยู่กับผม TVM
ผม ใช่ ใช่สมัยนั้นอ่ะ
คุณน่าจะได้ผมเยอะ
แม้กระทั่งกางเกง แม้กระทั่งกางเกงสเล็กหรือว่าเสื้อเชิ้ตอ่ะที่ผมจะซื้อของ
<laughs>
Uniqlo อ่ะ
เออ
ผมไป Uniqlo แล้วก็ผมก็จดเลยนะผมจะซื้อสีอะไรไซส์อะไรไซส์อะไร
อื
ราคาเท่าไหร่
ม
มันไม่มีตังค์พอวันที่มีตังค์อ่ะผมก็เลยแบบรู้ว่าจะซื้ออะไรไงพอมีตังค์ปุ๊บผมมีแผนแล้วว่าผมจะซื้ออะไร
ไปจัดเลยใช่ไหม
หลายคนก็จะมองว่าผมใช้เงินเก่งเกินแต่จริงๆอ่ะผมวางแผนไว้แล้ว
อ๋อใช่เหรอยี่
อ่า
วางแผนก่อนล่วงหน้า2 ชั่วโมง
มันคือหนึ่งในเป้าหมายไง
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้
อย่าได้
คือพอมีเงินปุ๊บผมรู้แล้วผมจะใช้อะไรบ้างคือเหมือนเราศึกษามาแล้วเหมือนซื้อรถอ่ะ
อืม
ผมก็จะดูไปเป็นปีๆเลยว่าพอถึงเวลาปุ๊บรู้แล้วต้องซื้อสีอะไรสเปคอะไรร้านไหน
ผมเห็นคุณเพิ่งขายรถใหม่แล้วก็ซื้อรถใหม่ใช่ไหม
ใช่ผม ขายรถเก่าซื้อรถใหม่
อ๋อขายรถเก่า
ขายรถใหม่คืออะไรวะ ขายรถเก่าซื้อรถใหม่ดิ
เออยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
เออ
บอกแล้วก็รอครับ บังดินวันตอนนี้ผมเห็นคุณทำหลายรายการมากเลย อยากรู้จริงๆนี่อยากรู้จากใจเลยว่า ตอนนี้คุณมีทีมงานของ Deen Vlog เนี่ยประมาณกี่คน ที่อยู่หลังบ้านอ่ะ
รวมผมด้วยประมาณ12คน
โอ้โห12คน
ใช่12 คน
ผมก็นึกว่า 4-5 คนเองนะเพราะเห็นแค่แบบ
เมื่อก่อน4-5 คนแต่ตอนนี้ทีมงานมันใหญ่ขึ้นเพราะว่า มัน
อืม
ไม่ทันถ้าสมมติว่าเราคือเมื่อไหร่ที่บริษัทมันมีระบบที่ชัดเจนแล้วก็
ครับ
ทำงานได้ตามโฟลว์มันจะได้งานมันจะได้เดินไง
อืม ถือว่าเยอะนะ เยอะไหมสำหรับคุณคุณว่าเยอะไหม12 คนเนี่ย
ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะ แต่ว่าถ้าเทียบกับพี่ที่กรุงเทพอ่ะ
อืม
กรุงเทพมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม
คนอื่นเขามี40คน50คน20คน
อืม
ปกติ แล้วก็มองว่า ถึงแม้เราจะมีน้อยกว่าครึ่งต่อครึ่งนะแต่รู้สึกว่าผลงานเราผลิตออกมาได้มากกว่า
อืม ผมเห็นคอนเทนต์ของคุณ
อ๋อก็ใช่ได้ก็เราก็อยู่
ก็ดี
นี่นะทำเดินนะ
คือดีนะ แต่ละคอนเทนต์คืออย่างเช่นล่าสุดที่คุณไปที่ไหนนะ
ที่ไหน
ฟิลิปปินส์อ่ะ ที่ไปหมู่บ้าน
ชนบท
เขาเรียกอะไรอะไรนะ
สลัม
สลัมแล้วก็ไปดำน้ำอ่ะ
อ๋อ
เปิดประสบ
ยังโพส EP หน้าดำน้ำอ่ะจะไม่โพส
โพส
ยัง
ยัง
อ๋อยัง
จริงๆอ่ะ
เหรออ๋อคือ
คุณดูดิ
อ๋อคุณให้ผมดูหลังบ้านหลังบ้านเออ
ดู story ดู story
เออเดี๋ยวดู story
ไม่ลงไม่ลงก็ลงไปแล้วแหละ
มาวีมาวีวะชื่ออะไรนะตาวีตาวีเออติดตามนะครับ
ตาวีตาวี ตาวีตาวีคุณรู้ไหมมาจากคำว่าอะไร
ไม่รู้ครับผมไม่รู้
มาจากคำว่าตาบีอิตตาบีอินยี
อ๋อเหรอ
อันนี้มุก
ไม่มีคนคอมเมนต์บอก เขาบอกว่า
จริงเหรอ
ชาวตาบีอิตตาบีอีนเนี่ย มีคนที่เสียชีวิตที่นั่นด้วยไปด่าวะไปเผยแพร่ศาสนาแล้วก็เสียเขาเลยเรียกว่าตาวีตาวีตาวีตาบีอิตตาบีอีน
อืม
A few moments later.
คุณดีนครับเมื่อกี้คุณบอกว่า คุณมีทีมงานประมาณ12 คนแล้วก็ทำรายการหลายรายการมากคือผมแล้วก็ ที่บ้านทางบ้านเขาอยากรู้เหมือนกันว่าคุณได้รายได้ของการทำ YouTube ต่อเดือนเท่าไหร่ครับคุณดิน
จริงๆทำ YouTube เนี่ยมันมีหลายช่องทาง
อืม
มันจะได้จากโฆษณาที่มันขึ้นโฆษณาขั้นๆอ่ะ
ครับตอนเราดูใช่ไหมมันขึ้น
มันมีทั้ง Facebook แล้วก็มันมีทั้ง
อืม
YouTube อันนี้รายได้จากยอดวิว
ครับ
แล้วก็จะมีรายได้จากสปอนเซอร์ที่เขาจ้างเรารีวิวจ้างเราโปรโมท
สองและสอง
อันนี้สอง
ช่องทางแล้วนะ
อย่างที่สามอาจจะมีการขายของในเพจต่างๆแต่ว่าผมไม่ค่อยทำ
อืม
ใช่ตอนรายได้รวมๆกลมๆก็อยู่ได้
อยู่ได้ก็คื
บอกไงดู
อ
อยู่ได้
ดูแลทั้ง12คนได้ทีมงาน
ได้ทำเดือนละก็คือหลายคนอาจจะมองไม่ออกว่ามันเป็นอาชีพได้ยังไงแต่จริงๆมันเป็นอาชีพที่ ดีนะยีเป็นอาชีพที่ดีเลยแหละ
อืม
ค่อนข้างดีเลยแหละ
ค่อนข้างดีเลยทำเดือนละก็ดูแลทีมงานได้แล้วก็ช่องใหญ่ๆเขาดูแลคน20-30คนได้50คนได้ ก็เป็นอะไรที่ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีอาชีพแบบนี้นะ
อืม
ในยุคเนี้ย
ดี อยากจะทราบว่าเวลาเขาคิดรายได้เวลาเราดูอ่ะดูคลิปอ่ะเขาคิดยังไง หมายถึง Facebook กับ
แบบล้านวิวได้กี่บาทเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่เหมือนคนอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วคนดูแบบคลิปหนึ่งล้านหนึ่งคลิปหนึ่ง2 ล้านเนี่ยมันได้ยังไงอ่ะ
มัน ไม่เท่ากันบางคลิป1 ล้านวิวก็อาจจะได้แบบ30,000บางคลิปก็ 50,000บางคลิปก็อาจจะหลักแสนก็ได้
ถ้า อ๋อ เออว่ะ
แต่ละคลิปอะยอดมันจะไม่เท่ากัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ถึงแม้ยอดวิวมันเท่ากันเพราะว่าบางทีโฆษณาที่เข้ามามันเป็นโฆษณาที่แตกต่างกันวิดีโอที่เกี่ยวกับของเล่น
อืม
ของกินอะมันอาจจะได้เงินได้ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มันจะได้เยอะกว่าหลายเท่า
อืม
มัน
อ๋อ
จะไม่เท่ากัน1 ล้านวิวของแต่ละคลิปมันจะไม่เท่ากันบางทีอาจจะได้หลักหมื่นบางทีอาจจะได้หลักแสน
โอ้เออว่ะเพิ่งรู้
ใช่มันบอกไม่ได้ว่ามันได้เท่าไหร่
แสดงว่าคุณเลือกโฆษณาที่จะเข้าในคลิปคุณไม่ได้
ไม่ได้มันอยู่ที่ความเหมาะสมของคลิปเราด้วยว่าคลิปเราเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ เออเออ
เอายูทูบมาหน่อยมาแล้ว เอาคุณยีมาแล้ว
Mana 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 pi?
เอาคุณอำลี ทักทายนะครับ
คุณพี่ยีมาจากไหน
สลามอะลัยกุมครับไลฟ์เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่องจีครับ
โอ้ว่ะเพิ่งรู้ว่ะ
Ni ke siku ni.
โอเค
ก็ต่อเลย
ทุกคนกลับมาดูกับข้าวของเรา
เ
เมนู อันนี้คุณยังไม่ได้ลองเพราะว่าคุณบอกผมว่าเมนูเนี่ยเด็ด
นี่สมอง
นี่คือสมองวัวนะครับทุกคน
เย่สมองเย่
โอ้โห
คนเวลากินอ่ะกินอย่างนี้เลย
กินยังไงครับ
นี่เนี่ย
Nasiku, nasiku.
สั่งเลยสั่งเลย
กินยังไงอ่ะ
โย
สมองวัวนี่กินยังไง
ไม่ที่นี่
กินสดๆแบบนี้เลยเหรอ
สมองวัวกินอย่างนี้อ่ะกินพ่อผมอ่ะกินพ่อผม
โอ้ผมอยากจะลองเหมือนกัน
เอาน้ำจิ้มเจียวนิดนึง
ไม่ได้โถเลย
ถ้าพี่โทรมา
3 2 1 เลย
ถ้าพี่โทร อือหือ
เป็นไง เป็นไง
อืม
กินไม่เป็น กินไม่เป็น
มันนิดนึงนะครับ
อันนี้ช่องใครช่อง
อืม
มึงเหรอ
เป็นไง
Shihab Vlog
อร่อยมาก
มันเป็นส่วนไหนของสมองก็คือทั้งหมดเลย
สมองก็อยู่ในสมองอยู่ในหัว
นี่เหรอ
เออ
ในหัว
โอ้โหทุกคน
ในหัวมัน
สมองต้องเปิดนะครับก็คือต้องเปิดใจกินนะครับ
ไม่เปิดใจอร่อยจะตาย
อร่อยแต่มันไม่ได้กลิ่นคาวเลยนะ คือมัน
ใช่ใช่
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีกลิ่นแบบ คาวนิดนึง
ใช่ใช่
แต่กินแล้ว
มันเหมือนเนี่ยมันเหมือนไข่ปลา
อืม
ไข่ปลาปะ
อร่อย
พี่เขาเพิ่มไฟได้ไหมพี่
แสดงว่าถ้าคนที่มาร้านเนี้ยคุณแนะนำให้สั่งเมนูนี้ไหม
แนะนำ
แนะนำนะฮะ
มันดูเหมือนกินยากแต่จริงๆกินง่ายขายดีด้วยร้านเนี้ย
อืม
เมนูเนี่ยสมองวัว
สมองวัว
อร่อยมาก